อ่ะมาละ
น้องเกวน เกวนตีกัน
อะไรเดี๋ยว เกวนอะไรเดี๋ยวก็เจอตัวซ้ำอีกแล้ว
เออ ไอ้แต่ตามเมื่อกี้ไม่ซ้
อะไรวะ ตามเมื่อกี้ไม่ซ้ำถ้าตามเมื่อกี้ซ้ำอีกก็เจอตัวซ้ำสี่ตารวด เขาต้องโชว์ให้มันเห็นอีกแล้วดีว่าคนเขาเล่นกันยังไง
ำมึงโดนเฟิร์สปัดนะกูจะล้อมึงยันลูกบวช
ก็ดูตัวแรกใครได้ first blood อะฝั่งนั้นก็ชนะเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถ้าเอเลี่ยนประหลาด
เฮ้ยเอาเรื่อง
เฮ้ยมันเอา Corrupting Potion มา เห็นกันปะเดี๋ยวตัวเนี้ย <laughs> ตัวนี้เห็นกันปะเดี๋ยว เบาหยางเบาหยาง
ปรากฏว่าปักหวาดไปทั้งสองทีอ่ะ
แบบปักเหมือนกันอีกฝ่ายก็ปักเราก็ปัก
ยืนทำอะไรกันวะน่ะ
หรือว่าปักทั้งกูว่าเท่นกันอยู่แน่เลยตอนเนี้ย เฮ้ยเรื่องมันจะเป็นแผนมันจะรอเข้าบวกรอเข้าลงไปเอา minion ข้าก็รอมาไปเอา minion เหมือนกัน
ดูว่าใครจะเริ่มลงมือก่อน เอาเขาลงก่อนวะเพราะทนไม่ไหวละใจไม่เย็นพอ
กระตุก
มันเป็น Corrupting Potion ว่ะ
กูยากนะเวลหนึ่งเนี่ย
หนึ่งที เฮ้ยโดนด้วย ไอ้แน่
อ่าสวย
อะไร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 อะทำอะไรทำอะไรหนู เขาเล่นเขาจะเก็บแจกให้เยอะๆดิค่อยมาสับเออ
มันสับเลยเหรอ
วะ
เบลอัพมันก็สับหัวเขาเลย
นี่ก็ขยันโป๊กจริง
เอ้ยวินวอล สบายมาไม่ได้ละ เอา เฮ้ย
น้อยป้อมตีสองนัดหายเลย
ๆป้อมแอลนะไอเต้สองนัดนี่ถ้ามึงไม่ตายก็แปลก
ห้ามได้ป้อมไปนิด ยังไงจะวางสวนไปจะวางสวนเอ้ยมันสมัยกลับเอาเลือด สมัยเอาเลือดบ้างปะ ระวังเกวนดัก
เอาให้กลับ
นี่ดูชั้นเชิงกันล่ะ
อ่า
ก็
ดูชั้นเชิงดูชั้นเชิงกันนานเหลือเกิน
ติดมึงจะกลับหรือไม่กลับเออกลับไป
โอ้ยกระตุกกระตุก กระตุกอะไรนักหนา โอ้ย ต้องตัดแว่นแล้วกูเนี่ย ซิกเทเลพอร์ต
ไอเต้แล้วมึงเอา double buff เข้ามา
เจอเกวนเหมือนกันต้องออกนะชอทูมาสู้
อืม อืมตีมังกร
จริงปะนะ ตีคนเดียวด้วยเรียบร้อยมีคนตาย
จริง
ที่ต่อเลยปะล่ะ
มังกรสมุทรตุ๋ยสโลจะตายละ เฮ้ย ปลาดักอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย
เศร้า เหี้ย
ใจคอไม่ให้กลับเลน <laughs> มันไม่ให้กลับ
แน่เลย
ไปดักปากกันได้ไปได้ไปอยู่ดันเวฟให้
ฮะ
เฮ้ยสวยไอ้เหี้ย
สิหายสิหายสิหาย
อ่ะเหี้ยไม่โดน ไอ้สไลด์
กลางไอ้ตัวนี้ก็หาย
เดี๋ยวสิกละอ้าวอะไรวะเนี่ย
โอ้แม่งลนจัด
ไอ้มังกรตัวแรกก็อยากเป็นมังกรที่อยู่กันนานอยู่นานมากเลย
ปล่อยมันงั้นแหละ
นนจันทร์
หวงหวงไม่ได้ไม่ได้
ห้ามไม่ให้
เราไม่ได้ก็ต้องไม่มีใครได้
เออ เป็นคนนิสัยไม่ดีแล้วมังกรมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมากมังกรสมุทร
เฮ้ยเฮ้ยมีคนหาย
เป็น
เวนมันไปไหนก็ไม่รู้ อ๋อนั่นไงโผล่มาแล้ว แวบไปแวบมางง
สิก็หาย
มันนัดกันไปตีเลฟฮาเราหรือเปล่า
เห็นตัวอะไรหรือเปล่า เต้เห็นตัวอะไรหรือเปล่าเต้
เห็น
ใช้หมดแล้วอะ
โอ้ยไม่โดน
ไม่เป็นไรคตีที่เสร็จอะ
มีเป็นข้างหน้าอีกเต้มันน่าจะมาก่อนนะ
เต้มานาวหมดวะ
อุ้ย
มันนาหมดอะ ไม่เป็นไรตีสดก็ได้
ได้ ปารัด
สีสดก็ไหวไหม
ได้ไหมได้ หวยจ่า
วนยาวๆแล้วนะ
ตีปะเอ้า
เจ็ดแม่งตามชิบหายเลยวะ
เฮ้ย เวทแทง
ก็ว่าแม่งไม่มี damage เมื่อกี้
อย่างนะถ้ายังไม่กลับเขาจะเล่นคาป้อมนะกลับไปเขาจะเอาป้อม
วายข้างล่างวาย
ตัวลุมไม่นะ
ก็ต้องเอามาขาป้อมเลยเต้
เพราะ
กำลังไป
เขาอยากเอาป้อมไงเขาไล่มันไปเพราะเขาอยากเอาป้อม ในป้อมละ
หรอกนะ อยากได้บูใช้ยังเลย มีอันตีถึงนะ
เอา
อาร์ตี้เอา
ขอบคุณครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอามาละ
โฟลก
ว่าจะได้อีก
วัด
ก่อนแกจะทำคีโตก็ต้องปรับร่างกายก่อนนะ
yes เฮ้ยเฮ้ยวายอยู่บนเต้
กินปรับร่างกายเป็นใช่ไหม
อือฮึ
เอ้ยโอเคนะ
นี่รู้ใช่ไหมเนี่ยมาทำอะไร
อืออือฮึนี่คือถาม
ต้อง ลด carb ลงทีละนิดทีละนิด
อ่าคือปรับใช่ปะ
ต้องลด carb ลงทีละนิดก่อนปรับร่างกายถ้ากินเลยอ่ะถ้ายังเรา body fat เกิน23ขึ้นอ่ะ
เฮ้ย
เอา
ต้องปรับ
เฮ้ย
เราต้องปรับไม่งั้นมัน อะไรวะ เขาเรียกว่า
มันเหมือนแบบหัก
ร่างกายมันยังไม่ชิน ถ้าอย่างคนทั่วไปที่ body fat ไม่เกิน20อ่ะอันนั้นสามารถทำได้เลยแต่ถ้าเราเกินอ่ะเราต้องปรับก่อนสัก10วัน แล้วค่อยทำคนที่
อืม
body fat เยอะๆต้องปรับก่อน
มันคืออะไรวะ
มิเช่นนั้นจะเกิดอะไรขึ้น
หลายอย่าง อันดับแรกเลยกว่าแกจะเห็นผลนานถ้าอยู่ดีไปทำเลย ร่างกายมันยังช็อกอยู่ไง มันยังงงอยู่
ออก ไอ้พังไอ้พังไอ้พัง
ก็คือปรับนั่นแหละก็คือค่อยๆปรับค่อยๆลดลงมาก่อนลด carb ลงมาทีละนิดแล้วค่อยปรับเข้าคีโต 100%
อืม
มีเลสไหม
หายไปแล้ว ป้อมเด้อ คีบหมดแล้วเด้อ
โอ้ย
หมดแล้วเด้อ
แล้วทำไมเกวนเขาอะไรอยู่ตรงนั้น
เกวนไปไหนเกวนไปไหนเกวน
ทำอะไรกันวะ
เอาเกวนวิ่ง
มันว่า
อะไร
หายไปแล้ว
ไลลาดูเดือด
เฮ้ย เฮ้ยเกวนอยู่ไหนเกวนอยู่ไหน
เดี๋ยววะแล้ว
เต้ไม่ทันละไม่ทันละ
ไอ้แฟดมันแฟดมันแฟด ใช้บ้างดิ
เฮ้ย มีคนเดินไปหา
ฮะ
ไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นู่น
นี่
มันก็เอาจนได้อะนะ
เล่นวิ่งไล่จับกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เล่นวิ่งไล่จับกันอย่างมันเลย
หนุ่ม อะไรอะ
ห่วงห่วงเว้ย โอ้ยเราไม่โดน
อะไรอะ อ่ะไม่ต้องไป
ได้ไหมน่ะ
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โซล่า จน ถึงกับโซล่าใส่ตัวเดียวเลยอะ
นี่เขาเรียกว่าทุ่มเทแรงกายและแรงใจและแรง
<laughs> ทุกอย่าง
skill
มังกรเกิดแล้วนะ
เอ้า
ก็ระวังระเบิดนะระเบิดแรงมาก
มันแรงจริง เออรถถังมาตีกู
ต้องบนและอะไรวะ
มาทำอะไรกันสามตัวต้องมาสักห้าสิ
คีย์บอร์ดคีย์บอร์ดพังแล้วมั้ง
เอาเรื่องว่ะ
ต้องมาสักห้าดิมาสามตัวทำไม
วิ่งคนเดียวเลยไม่ได้ เดี๋ยวออกให้
ไอ้ตัวนี้คือแบบไม่สนใจใครทั้งสิ้นนะไม่ไปไหน
<laughs> กูจะอยู่เลน <laughs> กูจะอยู่เลนคนอื่นไม่ยุ่ง
เอาป้อมเอา inhibitor มานี่เนี่ย
เออหายแล้วว่ะเต้ระวัง
โดนชัดดาวไหมเฮ้ยยังเขายังไม่โดน
ใช่ละใช่ละ
ยัง
ใกล้แล้วได้ละมาน้ำหมดมาน้ำหมด
<laughs> มา
ต้องมาสักสี่ตัวสามตัวเอาไม่อยู่บอกเลย
ครับ เออผมเห็นคนออกอันนี้เยอะอยู่นะวารัสอะทำไมเขาถึงออกอันนี้กันนะ
เพราะว่ามันได้จอกเยอะจะไปอม <laughs> แล้วมันก็สไลด์เข้าไปหาเข้ามาได้ สไลด์ไปแล้วตีแบบเต็มหน้าไงจะได้แบบ100%
อืม อะไรไปเชนคอร์รัปชัน
เจอด็อกคอนชัน100%เลย
ดูเรื่อง ADC สาย ประชิด
นั่นไง
ไม่กะไม่เป๊ปเดฟไม่ดันนิดนึงด้วยอย่าดันต่อ
โอ้ยระเบิดเข้าหน้า
จาก
ตรงนั้นก็ไม่เลิกเนาะ
<laughs> เข้าเหยียดป้อม
อะไรกันมาตรงนั้น
อ่ะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ที่รักไปไหนที่รักรอก่อน
เฮ้ย เดินหมุนวิญญาณ
โอ้ย
อ่า
ตาย
ดาดีดาดีดาดีดา
โอ้ย
<laughs>
ระเบิดติ๊กเนี่ยแรง
ไม่ยอมอีกเหรอ ไม่ยอมอีกเหรอเพื่อน
เออ ไม่ยอมจริงว่ะ นี่เหมือนเห็นควายปล่อยพืช
เล่นหน้าบอร์ดแล้วในตอนเนี้ย
อย่ามานามันหมดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่
<laughs> มีคนหาย
ไอ้เหี้ยตีกูข้ามไปเหยียบวงเอง
เดี๋ยวจะโดนระเบิดโป๊กกันจนตายนะเรา
เอออ้าวยกได้แต่เพื่อ ยังไงยังไงยังไงสามลมหนึ่งยังไง เอ้ยยังเขายังอยู่
เขายังอยู่เขายังอยู่เขายังอยู่แต่เขามานาหมดแล้วเต็มตายแล้ว
เขาจะโดนต่อย
เออ
มาน้ำหมดอ่ะเขากดสับตะไคร้ไม่ได้
1,000 บาท
ไม่น่าไปช่วยตรงไหน
นี่
<laughs> เขากดสับตะไคร้ไม่ได้
ไม่ได้นี่เชื่อได้ เฮ้ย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 ทำไมมัน
กะ มาหนึ่งสิมา
หิวลาบ เต้มันมาหาผมเองนะผมรู้สึก
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เต้ใจเย็นเต้
คำว่าใจเย็นคืออะไร
เออ ปั๊ม <laughs> รถปั๊มตีไปพันกว่า
อ้อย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  อ้อมตี
เอ้ยชนะดาว700สองรอบแล้วเอ้ยมี7ดาวอีกรอบหนึ่ง <laughs> ใครได้อะ
เฮ้ย
แจ็ค
เฮ้ย
มีคนกระเด้ง มีคนกระเด้งอยู่ตรงนู้น
อะไรครับเนี่ย เพียบเลยเต้เนี่ย5 ตัวที่ไฟฝันได้แล้ว
มันอยู่ในป้อมมาดิแน่จริงออกมานอกป้อม15นอกป้อมมา พิมพ์บอกฟังเขา
พิมพ์บอกเดี๋ยวเดี๋ยวก็ออก
โอ๊กอาสาสมัครพิมพ์ไปให้เต้เลย
เฮ้ย โอ๊ยโดนเด้งเฉย เจ็บไหมนะ
ไม่ไม่โดนเป็นหนึ่งไปขบวนแล้ว
ดีซีมหาศาล เนี่ยเลโอน่าคือแบบ เอาจริงอ่ะไม่ให้ขยับอ่ะมัน Solar Flare ใส่ตัวเดียว
มันต่อคอมโบแบบไม่ได้ขยับ
ก็เอาจริงคือแบบเอาใครคนนั้นคือโดน Solar Flare
มันดัดไม่ขึ้นเลยตรงนี้ฮะ
เต้ มันคิวโอม
ใครแล้วโอ้ มันอยู่ไหนเขาไม่รู้ดิ
อยู่ในป้อม
คันเล่นกระป๋อมไปก็ได้ครับไม่ใช่แทง
เต้กลัวเหรอ
กลัวดิ <laughs> ไม่ได้ฝึกขนาดนั้น
อะไรวะเนี่ย
ก็แค่ป้อมตีไม่กี่ทีก็แตกแล้ว
เออ
ไม่ได้ตีป้อมแตกนะป้อมมาตีเต้แตก
ตีไปกี่ทีก็แตกแล้วเนี่ย คุณมาแย่งบูทผมทำไมอะ
ไม่ได้แย่งเขาเรียกว่าช่วยกันตี
เฮ้ยกูฆ่า เนี่ยทีไอเต้แม่งไม่เอา
<laughs>
ถ้าเป็นคนอื่นนี่มันใส่แล้วเนี่ย แต่ผมบอกมาเล่นในป้อมเนี่ย คุณนี่มันพูดไม่จริง เต้เห็นตัวนั้นไหม
โอ้โหนี่อะไรเนี่ยหนึ่งตีเดี๋ยวปั๊มได้ตัวหนึ่งเกือบได้อีกตัวหนึ่งเกือบได้อีกสองตัวด้วย
ที่มัน
เฮ้ย
ไอ้ยลองเปล่าลองเปล่า
ไปแล้ว
จะคุณจะเกินไปแล้วคุณสุ ให้เขาได้ลองให้เขาได้ลอง
ได้แล้วเนี่ยเอาได้แล้วเนี่ย
เอาได้เอาได้เอาได้ เออมันต้องมีคนสงสัยสักคนหนึ่งวะ นะคนสงสัย อะไร
อ๋อ
สามอันตินี่คืออะไรเนี่ยอย่าปฏิเสธอะไรทั้งสิ้น
ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าเขาจะตีป้อม
มังกรเนอะ
ทำอะไรกันทำอะไรกันนะ
อ่าเลย
ได้ป้อมกลางไหม
โดนแบบกูเลยโดนแบบกูเลยเต้ โดนแบบกูเลย
โดนไปไม่ได้เยอะแต่เราได้ปอกสองป้อมละไปละก็จะได้ไฟกลางวงได้ละ
ทำไมคุณดุอย่างนั้น
เพราะแค่ เพราะค่าดุ
โอเคเป็นคำตอบที่ดี
ก็แค่ทวนคำถามเอง
เต้ มีคนเคยบอกไหมว่าไม่ควรตอบคำถามด้วยคำถาม
ก็จะตอบคำถามด้วยคำบอก
ประโยคบอกเรา
ประโยคบอกเราที่ประโยคบอกเราเอามาจากคำถาม
200 IQ
จะไปเอา inhibitor บน เปิดสร้าง
200 แบบมีลบลบข้างหน้า ไม่น่าทำไมไม่เดินมาล่ะ
โอ้ชิต
อ๋อกูรู้แล้วทำไมไม่เดินมา ไม่ตีวอร์ดไม่ทัน เฮ้ย
อะไรดี <laughs> เล่นขนาดนี้
ไม่รู้ อะไรเนี่ย
โอ้ยไม่ได้เป็นใครดู ตายไปตัวนั้นอะปุ๊บปุ๊บเอาให้ตายเอาให้ตายเอาให้ตาย
เราจะตายห่ากันหมด
เอ้ยโหเหมือนกัน เอ้ยอีกนิดอีกนิด
เออเอาจนตายว่ะ
เอาจนตายเป็นคนอย่างนี้เหรอพวก
เอาจนตายใช่เอาจนตาย
รู้สึกร่ำรวยเงินทองป่ะถ้าเขาไม่ได้เอ็นนะ
report จริง report develop
เอ็ดบวกทำได้อย่างนี้ดีแล้ววัด
อ่า เอเต้ได้เอสบวกงั้นกดให้โอมแล้วกัน
25 คิว นี่มันมากกว่าครึ่งหนึ่งในทีมนี่หว่า
และคือกูก็ได้ A บวกทุกตา ขึ้น S ลบให้หน่อยก็ไม่ได้
เอ้ยโฟยังฟาร์มน้อยว่ะฟาร์มน้อยไป
ทำน้อยเดี๋ยวต้นเกมมันกูโปะที่ผ่าย
ถ้าขึ้น200 แล้ว ตอนนี้จะขึ้น200แล้วถ้าขึ้น200น่าจะได้เอสลบ
เจอแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ต่อยตาใช่ปะ